รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันศุกร์นะครับที่สิบวันอาทิตย์นะครับที่ สิบเจ็ด นะครับตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ วันนี้นะครับอาเหมาก็คัดบอลนะครับมาอยู่สองคู่ครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษนะครับเหมือนเดิมนะครับสองคู่เลยนะครับนะ คู่แรกนะครับเอฟเวอร์ตันนะครับพบกับเวสต์แฮมนะครับเตะเวลาสองทุ่มตรงนะครับ คู่ที่สองครับนิวคาสเซิลนะครับพบกับสเปอร์นะครับเตะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับนะ ก่อนจะไปวิเคราะห์สองคู่นี้ครับไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับนะ โหต้องบอกตรงๆนะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับเมื่อคืนนะครับหน้า YouTube นะครับ เรียบนะครับทั้งสองตัวนะครับ คู่แรกนะครับ ไอเชียร์ที่วัตฟอร์ดนะครับโอ้โหโดนลิเวอร์พูลกดไปครับ ห้าเม็ดนะครับนะ เรียบร้อยครับเสียเต็มนะครับ คู่ที่สองครับ ให้เชียร์ไปที่แมนยูนะครับโอ้โหแมนยู เหมือนจะดี นะครับบอกตรงๆเลยเหมือนจะดีนะครับตอนหลังๆโอ้โหเรียบร้อยโดนเลสเตอร์กดไปครับ สี่สอง เสียเต็มกันอีกนะครับโอ้โหใครตามหน้า YouTube นะครับอาเหมาก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับนะ ส่วนบอล วี ไอ พี นะครับ อ่ากินเต็มเหมือนเดิม นะครับบอล วี ไอ พี กินเต็มเหมือนเดิมสเต็ปนะครับสี่ แตก นะครับสเต็ปสี่แตกจนได้นะครับเมื่อคืนนะครับนะ นะครับอ่ะแล้วก็สเต็ปสามนะครับ นะของนะครับของอาเหมานะครับให้ไปในกลุ่มนะครับ ก็แตกอีกนะครับอาดูสเต็ปในกลุ่มนะครับ อ่าสเต็ปสามนี่นะครับ นี่นะครับสเต็ปสามของอาเหมานะครับนะในกลุ่มนะครับนะ เรียบร้อยครับ แตกไปสองชุดนะครับนะ วี พี กินนะครับสเต็ปสี่กินสเต็ปสามกินนะครับนะเมื่อคืนนะครับ บอกครับว่าอิ่มนะครับอิ่มนะใครอยากได้แบบนี้นะครับนะเหมาบอกแล้วครับนะ ให้เข้าไปเอาในกลุ่มของเหมาเท่านั้นนะครับอยากเข้ากลุ่มครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับทุกท่านนะแต่หน้า YouTube นะครับต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับนะ อ่ะมาครับ มาดูคู่แรกนะครับเอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมนะครับ มาดูครับสถิตินะครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ นะครับ เวสต์แฮมนะครับเล่นในบ้านเนี่ยแพ้ไปครับ หนึ่งศูนย์ ในสองได้ไปเยือนนะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ นะครับนัดที่สามนี่นะครับไปเยือนแพ้เอเวอร์ตันนะครับนัดที่สี่นะครับไปเยือนเสมอหนึ่งนัดที่ห้านะครับ ไปเยือนก็แพ้ เอเวอร์ตันนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางเอเวอร์ตันชนะนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของเอเวอร์ตันนะครับตอนแรกไปเยือนนะครับ นะครับเสมอเอ้ยเสมอครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับนะนัดที่สองนะครับ ได้บ้านชนะ สองศูนย์ นัดที่สามไปเยือนเสมอ สองสอง นัดที่สี่ไปเยือนแพ้ สามศูนย์ นัดที่ห้าได้บ้านนะครับชนะ สามหนึ่ง นะครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหเกมในบ้านของเอเวอร์ตันถือว่าผลงานดีนะครับ ชนะสี่เสมอหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับในบ้านนะครับนะ โอ้โหใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยนะ ดูครับห้านัดล่าสุดนะของเวสต์แฮมนะครับนัดแรกเล่นในบ้านนะครับ แพ้นะครับ สองหนึ่ง ครับนัดที่สองนะครับนะเล่นในบ้านครับชนะ สองศูนย์ นะครับวันนี้บอลถ้วยนะครับนัดที่สามกับนัดที่สี่ ไปเยือนนะครับชนะสองนัดนะครับนัดที่ห้านะครับเล่นในบ้าน แพ้ไปครับ สองหนึ่ง ครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะสาม แพ้สองเกมนะครับ มาดูเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับโอ้โหต้องบอกตรงๆคู่นี้สูสีจริงๆนะครับเวสต์แฮมเกมเยือน ชนะสี่นะครับเสมอหนึ่ง เท่ากับเอเวอร์ตันเลยนะครับทุกท่านนะ โอ้โหคู่นี้สูสีจริงนะครับนะเอเวอร์ตันในบ้านดีเวสต์แฮมเกมเยือน ดีโอ้โหคู่นี้มาเจอกันนะถือว่าสูสีมากๆนะครับ อ่ามาดูตารางคะแนนนะครับ ครับเอเวอร์ตันอยู่อันดับหกนะครับนะแข่งนะครับเจ็ดนัดนะครับชนะสี่เสมอสองแพ้หนึ่งครับอยู่ สิบสี่คะแนนนะครับส่วนนะครับ เวสต์แฮมครับอยู่อันดับสิบนะครับ แข่งแล้วเจ็ดนัดเท่ากันชนะสาม เสมอสองแพ้สองมีอยู่ สิบเอ็ดคะแนนนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปนะครับ โอ้โหราคาเสมอนะครับนะ บอกแล้วคู่ที่สูสีจริงนะครับนะ นะครับ เลทแรกเปิดมานะครับราคาเสมอเลทสองก็ราคาเสมอครับนะ เลทแรกครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ส่วนเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ทั้งเลทแรกแล้วก็เลทที่สองนะครับนะ ครับ เลทที่สองได้น้ำเจ้าบ้านนะครับไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง นะครับเลทราคาเวอร์ครับ สองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามครับไหลลงมาอยู่ที่นะครับเลทที่สองไหลลงอยู่ที่สองลูกครึ่งนะครับ นะครับเลทราคาโอเวอร์นะครับ ก็ถือว่านะครับนะราคาเสมอก็ถือว่าสมดุลนะครับนะราคาเสมอนี่นะครับ แต่ทำไมนะ สูสีนะครับบอกตรงเลยนะครับ นะแต่เอาเหมามองครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับยัวนะครับส่วนส่วนเยือน น้ำล้นครับนะคู่นี้นะครับเชียร์เจ้าบ้านนะครับนะ มาดูคู่ที่สองก่อนครับนิวคาสเซิลกับสเปอร์นะครับ สถิตินะครับนะห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะส่วนใหญ่จะเป็นทางนะครับสเปอร์นะครับนะชนะไปสองนิวคาสเซิลชนะไปหนึ่งที่เหลือเสมอนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของนิวคาสเซิ่ลนะครับนัดแรกไปเยือนนะครับ แพ้นะครับ สองหนึ่ง ครับนัดที่สองไปเยือน เสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สามในบ้านเสมอ หนึ่งหนึ่ง นัดที่สี่ไปเยือนแพ้ สี่หนึ่ง นัดที่ห้าในบ้านเสมอ สองสอง นะครับ ส่วนใหญ่จะออกไปทางเสมอนะครับนะห้านัดล่าสุดนะครับ เสมอสามแพ้สองยังไม่ชนะใครเลยนะครับ มาดูครับเกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดครับ นัดแรกนัดสองนัดสามเสมอนะครับสามนัดเลยนะครับนัดที่สี่นะครับ แพ้นัดที่ห้านะครับชนะนะครับ เกมในบ้านนะครับห้านัดล่าสุดครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของสเปอร์นะครับนัดแรกกับนัดสองนะครับชนะสองนัดนะครับนัดที่สามไปเยือน แพ้ สามหนึ่ง นัดที่สี่ไปเยือนเสมอต้องสองนัดที่ห้าในบ้านแพ้ไปครับ สามศูนย์ นะครับ นะครับห้านัดล่าสุดของสเปอร์นะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเกมนะครับ มาดูเกมเยือนนะครับห้านัดล่าสุดของสเปอร์นะครับ นัดแรกครับแพ้นะครับ สามหนึ่ง นัดที่สองเสมอต้องสอง นัดที่สามเสมอต้องสองนัดสี่แพ้ สามศูนย์ นัดที่ห้าชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ เกมเยือนห้านัดนะครับชนะหนึ่งนะครับเสมอสองแพ้สองเกมนะครับช่วงนี้สเปอร์ก็ไม่ค่อยจะดีนะครับนะ ครับมาดูครับ ห้านัดล่าสุดนะครับสเปอร์อยู่อันดับเก้าครับแข่งแล้วเจ็ดนะครับชนะสี่ ไม่มีเสมอครับแพ้ไปสามนะครับมีอยู่สิบสองคะแนนครับส่วนนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับสิบแปดครับนะ แข่งแล้วครับเจ็ดนัดเท่ากันยังไม่ชนะใครเลยครับนะเห็นไหมครับยังไม่ชนะใครเลย เสมอสามแพ้สี่นะครับมีอยู่ สามคะแนนนะครับนะ นะมาดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมาครับที่ราคาครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ครับส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับนะ เลทที่สองครับไหลลงอยู่ที่ราคาปอครับน้ำเจ้าบ้านไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าสี่ นะครับนะ เลทราคาเวอร์ครับเลทแรกสองลูกครึ่งครับเลทที่สองไหลขึ้นไปที่สองลูกควบสองลูกครึ่งควบสามนะครับ ราคาปอนะครับ นะเลทราคาเวอร์นะครับถือว่าสมดุลครับนะ น้ำเจ้าบ้านนะครับน้อยกว่าทีมเยือนครับอยู่นะครับเนี่ยเก้าสี่นะครับนะ คู่นี้ครับเชียร์ ทีมเยือนนะครับนะอ่ะสรุปครับ นายทัวร์สรุปนะครับคู่แรกครับ เชียร์ไปที่เอเวอร์ตันนะครับ ราคาเสมอนะครับคู่ที่สองครับเชียร์ที่สเปอร์นะครับ นะครับ ราคาปอนะครับนะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากได้ทีเด็ดมากนะครับนะมากกว่าได้ YouTube ที่เหมาให้นะครับนะ อยากได้บอลสดนะครับลิสต์สูงแรก นะครับนะสเต็ปสี่สเต็ปสองสเต็ปสามนะครับ อาเหมาแนะนำครับให้เข้าไปเอาในกลุ่มของอาเหมาเท่านั้นนะครับอย่าเข้ากลุ่มนะครับทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาครับ เอ เอช เอ็ม เอ โอ เก้าเก้า นะครับนะรายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับอาเหมาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่เด็ดโดจากอาเหมานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ